เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ส่งผลต่อเศรษฐกิจและการดำรงชีวิตในสังคม มีประชาชนเดินทางกลับเข้ามาพักอาศัยในพื้นที่จังหวัดลำปาง สำนักงานแรงงานจังหวัดลำปาง มีความประสงค์ที่จะสำรวจข้อมูลประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ประสบปัญหาความเดือดร้อนด้านอาชีพ และต้องการรับความช่วยเหลือด้านแรงงาน เพื่อเป็นฐานข้อมูลสำหรับการให้ความช่วยเหลือของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป สำนักงานแรงงานจังหวัดลำปาง จึงมีขั้นตอนการเก็บข้อมูลดังนี้ เมื่อพี่ๆอาสาสมัครแรงงานได้รับแบบสำรวจความต้องการด้านแรงงานรายบุคคลแล้วควรปฏิบัติ 1. ประสานผู้นำชุมชน ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน ข้อมูลเกี่ยวกับประชาชนที่เดินทางเข้าพักอาศัยในพื้นที่ชุมชนระหว่างที่มีการแพร่ระบาดโควิด-19 และผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 2. นำแบบสำรวจข้อมูลไปให้กลุ่มเป้าหมายประจำตำบล 3. รวบรวมแบบสำรวจและนำส่งโดยไปรษณีย์ธุรกิจตอบรับมายังสำนักงานแรงงานจังหวัดลำปางภายในเวลาที่กำหนด ตัวอย่างการกรอกแบบสำรวจ ส่วนที่ 1 ข้อมูลส่วนบุคคล กรอกข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชน ส่วนที่ 2 ข้อมูลทั่วไป สามารถสอบถามข้อมูลบุคคลที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่ได้เลย ส่วนที่ 3 ความต้องการด้านแรงงาน ในส่วนนี้หากไม่ต้องการได้รับความช่วยเหลือ สามารถกรอกแบบสอบถามในส่วนถัดไปได้เลย หากต้องการความช่วยเหลือให้เลือกตรง ต้องการได้รับความช่วยเหลือ และตอบคำถามเกี่ยวกับการหางานทำด้านล่าง การเพิ่มทักษะ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และด้านประกันสังคมตามตัวอย่างที่แสดง ส่วนที่ 4 ความต้องการความช่วยเหลือด้านอื่น ๆ ในส่วนนี้หากไม่ต้องการได้รับความช่วยเหลือให้ยุติการทำแบบสอบถาม หากต้องการความช่วยเหลือให้เลือกตรง ต้องการความช่วยเหลือ และตอบคำถามเกี่ยวกับการเพิ่มพูนศักยภาพ การหาที่อยู่อาศัย และการหาที่ดินทำกิน การสำรวจครั้งนี้มีความสำคัญมาก ขอความร่วมมือพี่ๆอาสาสมัครแรงงานทุกท่านดำเนินการ หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ประสานงานของแต่ละอำเภอหรือพี่หนิง 0869229612